มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉัน
งง งง เขาเป็นนักร้องนะลูก เด็กๆครับ พ่อจะโทรคุยกับพี่คนหนึ่ง หนูจะถามอะไรเขา
เอาเนี่ยไม่รู้เขิน
เขิน เขา special มากเลยนะคนนี้เขามีคนอยากคุยกับเขาเยอะมากเลย เขาตัวสูงมากอย่างนี้เลย สูง คนรู้จักเขา
เขาใส่แว่นแล้วเปล่า
ไม่ใส่ แต่เขามีหนวด แล้วเขาเล่นเกมเก่งด้วยนะ เขาชื่ออาว่าน
อาหวาน
ไม่ใช่อาหวาน เขาชื่อว่าน เขาเด็กกว่าพ่อเลยเรียกว่าอา
อาควา
ไม่ใช่อาควานั่นแปลว่าน้ำ อ่ะ เดี๋ยวจะโทรละ
กีบีดีมกีบีดีม กีบีดีมกีบีดีม
สวัสดีค่ะ เอาว่าเองนะ มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉัน ยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้น ลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีจินกับเรนนี่ไง นี่
งง งง เขาเป็นนักร้องนะลูก แล้วเขาทำอาหารเก่งด้วย ถามมาว่าที่แกงจืดไข่น้ำมาว่านทำยากเปล่า
แกงจืดไข่น้ำนะคะ จินกับเรนนี่เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดที่เราควรจะฝึกทำตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะคะ จริงๆ
ว่านว่าน วันนี้พี่จะทำไข่ข้น
ไข่ข้นคนจาง
ไม่ใช่ อันนั้นหนัง เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำแล้วก็จะให้เด็กๆช่วยทำให้กับตุ๊ก เพราะเห็นว่านเนี่ยทำให้แม่
สบายมากครับ จิน ร้องเพลงไหม
อืมอืม No no.
กลางวันผมเป็นผู้บริหาร แต่พอเลิกงานผมเป็นขี้เมาคนหนึ่งงง
งง โอเค ไว้ผัดหลังพาไปเจอตัวจริง ตัวจริงสูงกว่าพ่อนิดนึง
โอเคครับ
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจินสวัสดีค่ะ
thank you นะว่านแล้วคุยกัน <laughs> หลังจากเมื่อกี้นะ เราได้ให้เด็กๆคุยกับอาว่านมาแล้ว เราจะทำเมนูสองอย่างเพื่อให้แม่ของสองคนนี้ ตอนนี้ตุ๊กเนี่ยเขาปวดหัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขานอนดึกมาก ทำให้แม่เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมด้วยเมนูทำจากอะไรคะ
ไข่ค่ะ
ข้าวไข่ข้นกันเชียงปูกับเต้าหู้ไข่ราดซอสเห็ดหอม เราจะทำด้วยไข่ไก่อัครา ไข่ไก่สดอนามัยนะครับ และเต้าหู้ไข่ไก่อัคราคุณภาพสูงสดใหม่จากฟาร์ม ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดภัยจากสารเร่งฮอร์โมนและก็ยาปฏิชีวนะนะครับ
ก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปไข่ไก่อัครามาก่อนนะครับ เขามีการอัปเกรดทั้งแพ็กเกจ แล้วก็มีตรารับรองเพิ่มขึ้นด้วย
นี่นะครับ หาสูตรมาแล้ว เราจะเริ่มทำเมนูข้าวไข่ข้นปู
เออ
อ้าวต่อไข่ห้าฟองช่วยกัน เออ งั้นแหละลูก เออว่ะ
สี่ห้าฟองแล้วนะคะตอนนี้
เปิดเปิด
Every, everyone, you have to be quick until mommy comes down.
ใส่นมข้นลงไปลูก อืม
It's like coffee now. Right? Whoa, it doesn't look like coffee at all. It looks like chocolate. <laughs>
ตอกไข่ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ นมข้นจืดซีอิ๊วขาวเนี่ย เอาไปผัดทีหลังนะครับ แต่เราใส่เข้าไปแล้ว จิน เมื่อเราเดินหน้าแล้ว เราจะถอยหลังไหม เฮ้ย
ไม่ถอย
ไม่ถอยดิลูก
ทำไมอ่ะ
ถอยแล้วทำใหม่ดิ เอาใหม่ เมื่อเราเดินหน้าเราจะถอยหลังไหม
No no
มันจะต้องอร่อยไหม
อร่อย
แม่จะต้องชอบไหม
จ้า
เมนูนี้ทำเพื่อใคร
แม่
เออ อ่ะ น้ำมันน่าจะเริ่มร้อนแล้ว โอ้ยิ่งเยอะยิ่งดี เอากระเทียมเจียวใส่ไปหน่อยให้มันหอม ผมจะเอาปูไว้ราดข้างหน้า
อ๋อ
อ่า
โอ้
นะครับ
กินดู
มีนมอยู่ในนี้ มีอะไรอยู่นี้ โอ้โหเป็นไข่เจียวแล้ว
เหมือนไข่เจียวเลยอะทำใหม่ไหมคะ
มีปูไหม
พ่อบอกว่าเราจะไม่ถอยหลัง
อะไรนะ
อะไรนะ
พ่อบอกว่าพ่อจะไม่ถอยหลัง
พ่อไม่ถอย พ่อจะกินอันนี้ด้วย โชคดีนะที่เราแบ่งปูไว้ และนี่คือแมตช์แก้ตัว อ่ะทำไม่พลาดนะคราวนี้ เออ เริ่มดูดีขึ้นแล้ว นมข้นจืดซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว
ยิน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 แซงอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
อืม รสชาติได้
ว้าโอ้โอ้ไหนไหน
ข้าวไข่ข้น นี่ไง
ว้า
หนึ่งเมนูเสร็จไปแล้ว
เรียบร้อย นอกจากไข่ไก่อนามัยแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆ ไข่ไก่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัคราเอโกโลจี ไข่ไก่สไตล์ญี่ปุ่นโมริทามะ และกลุ่มสินค้าพร้อมทานเต้าหู้ถ้วยและก็ไข่ตุ๋นถ้วย
ทำไมมือพ่อสั่น
<laughs> เมนูที่สองคือเต้าหู้ไข่ราดซอสเห็ดหอม เราจะใช้เต้าหู้ไข่อัครานะครับ มีห้าสีห้ารสนะ เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักอัคราดีต่อสุขภาพ ผสมกับน้ำผักคั้นสด ได้วิตามินและก็ประโยชน์ด้วยนะครับ
เต้าหู้ so ตีชอบอันอยากอยากกินอันข้าวโพด มีเรนนี่ด้วย
อ่ะเรนนี่ดินใส่จานนี้
โอ้โห โอ้โห สวยไปไหมคะ
เต้าหู้ชุบ ลงไปทอดเลย
โอ้ยในจอมันน่ากินอยู่นะ โอเค
อ่า เร่งไฟใส่เหล้าจีน เห็ดหอมสดลงไปผัดเหล้าจีนเริ่มงวดแล้วนะครับ ปรุงรสด้วยซอสแล้วก็น้ำมันงา เติมน้ำเข้าไปหน่อย
อะไรคะใกล้เสร็จแล้ว
The smell.
สเมลเป็นยังไง
Girl, H.
เติมแป้งมันลงไป
ข้นนิดนึง
มันจะข้นๆหนืดๆเสร็จแล้ว
อืม อืม
โอ้
นี่
โหเหมือนร้านอาหารจีนเลย
จะนั่ง
เชิญครับเชิญเชิญครับพวกเราช่วยกันทำเพื่อแม่เพราะเมื่อคืน
โอ้โหเรียกเก้าอี้ด้วย
เรียกเก้าอี้อ่ะเชิญ
This monster.
จริงๆต้องร้อนกว่านี้บอกก่อน รสชาติเป็นไง
หืม
กดดันอะ มันละมุนลิ้นละลายในปาก
อะไรนะ
ถ้าไม่ต้องเคี้ยวเลยเคี้ยวแต่ข้าว
อืมเป็นไงโอ้โหโอ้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 อ่ะเชิญคุณแม่อันนี้เป็น Proudly Present เหมือนกันนะครับ
คาวลี่พรีเซนต์
อืม อืมอืม เฮ้ยอันนี้อันนี้อร่อยมาก เฮ้ยอันนี้ว่าอร่อยอืม
อันนี้สุด
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง
สุดสุดเลยอ่ะลอง อร่อยเป็นลม
I want more.
วันมอวันมออ่ะวันมออ่ะวันมอ
แต่ตากินแล้วเหมือน
ได้
oyster จริง
อืม
แต่มีซอสหอยนางรม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ ตอนนี้นะครับอัครานะครับจะมีแคมเปญ Give Your Love Back บน Facebook Page อัคราเชิญชวนทุกคนมาทำอาหารตอบแทนคุณแม่พร้อมกับมีสิทธิ์ได้รับรางวัลรายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์แรกนะครับสามารถหาซื้อไข่ไก่อนามัยและก็เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักอัคราได้ตามคอมเมนต์แรกด้วยเหมือนกันนะครับ
I want เต้าหู้ I want ว้าวว้าวว้าวเต้าหู้
อ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีนโต๊ะเลย
กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกับ และนี่บอกกับ